สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Seven Knights Guide นะในครั้งนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือการบริหารทรัพยากรพวกตัวธรรมดาตัวพิเศษพีหน้าเขียวอะไรพวกนี้นะ ว่าจะเอาไปใช้งานยังไง ซึ่งวิธีการเนี่ยเป็นแค่ข้อแนะนำนะ จะทำตามหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของท่านนะ ไม่จำเป็นต้องทำตามก็ได้ แต่อันนี้ก็คือเป็นแนะนำไม่เฉยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ตัวละครธรรมดาที่เป็นเด็กกันนะ หลังจากที่เราฟาร์มกันมาอย่างหนักหน่วงนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคลังท่านก็จะเต็มนะครับ แล้วก็ท่านก็จะมีเด็กอย่างเงี้ย2ดาวหรือ3ดาวเยอะแยะมากมายเลยถูกต้องไหม ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นความรู้เล็กน้อยแต่บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ ก็คือตัวละครที่เป็นตัวละครเลเวลไม่เต็มกับตัวละครที่เลเวลเต็มเนี่ย มันจะขายได้ราคาต่างกันนะ อย่างเช่นอันนี้อย่างที่เห็นนะว่าถ้าเป็นตัวละครเลเวลเต็ม32ดาวเนี่ยจะได้ 2,700 แต่ถ้าเป็น2ดาวเวล1เนี่ยจะได้ 1,250 นะ อันนี้เนี่ยมันจะมีส่วนต่างที่ fix อยู่นะครับ ก็คือตัวละครที่เวลเต็มกับเวลไม่เต็ม จะมีการซื้อขายต่างกันอยู่ที่ 1,450 อันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกันทุกดาวนะ ไม่ว่าจะเป็น 4 ดาว 5 ดาว ค่าความต่างของเวลเต็มกับเวลไม่เต็มจะเท่ากันตลอดก็คือ 1,450 ซึ่งวิธีการกำจัดพวกทรัพยากรออกไปแบบง่ายที่สุดเนี่ย ก็คือฟาร์มแล้วก็คือขายทิ้งเลยนะ ก็คือขายทิ้งไปแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ว่าจะกี่ดาวก็ตามแต่นะ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว ก็คือพอฟาร์มได้มาปุ๊บก็ขายทิ้งเลย อันนี้คือการแก้ปัญหาแบบง่ายสุดนะ คุณก็จะได้ตังค์กับตะเกียงมา แต่อันนี้เป็นวิธีการที่ผมไม่ได้ทำนะครับ วิธีการที่ผมทำก็คือถ้าเป็นตัวละคร 2 ดาว ผมจะนำมาบวกกับตัวละคร 4 ดาว ให้มันเป็นบวก 5 อย่างนี้นะ หรือถ้าเป็นตัวละคร 3 ดาว ผมก็จะเอาบวก 5 ดาว บางทีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้าง เช่นเอาตัว 2 ดาวบวก 5 ดาวอะไรประมาณนี้ แต่โดยส่วนตัวก็คือพยายามตีบวกนะ ให้กลายเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการผสมนะ อย่างนี้นะ อันนี้ผมผสมแบบหลายคู่นะ อย่างนี้ อย่างเช่น อันนี้ก็ 4 ดาวขึ้น 5 ดาว 5 ดาวขึ้น 6 ดาวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผสมเลย ก็คือพยายามตีบวกแล้วผสมขึ้นไปเรื่อยๆนะ บางทีถ้าโชคดีก็ได้ตัวพิเศษนะ แต่เราจัดการตัวพิเศษยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ อ่ะ อันนี้ผสมได้แต่ตัวธรรมดานะ แล้วต่อมาก็จะมีปัญหาอย่างที่เห็นนะ ตัวละคร 6 ดาวเต็มลืมเลย ตัวละครธรรมดา 6 ดาวเหล่านี้ เอาไปทำอะไรดี สิ่งหนึ่งที่เอาไปใช้ได้ง่ายสุดก็คือขายเหมือนเดิมนะ หรือถ้าไม่ขาย อีกวิธีการหนึ่งที่ผมค่อนข้างแนะนำนะ แล้วแนะนำว่าควรจะทำก็คือ ให้เอาตัวละคร 6 ดาวเนี่ยที่เป็นตัวธรรมดา เอาไปใช้สำหรับในการตีบวกตัวละครที่ Miss Awake ให้ขึ้นบวก10คือถ้าเป็นปกติเนี่ยคนคิดว่าน่าจะใช้ตัวละครพิเศษเพราะมันได้แต้มเยอะถูกต้องไหมครับแต่จริงๆแล้วตัวละครพิเศษเนี่ยถ้าเราไม่ได้ขาดแคลนในการจำเป็นต้องตีบวกจริงๆเนี่ยอย่าใช้ตัวละครพิเศษตีบวกจะดีกว่านะครับให้ใช้ตัวละครธรรมดา6ดาวอย่างเงี้ยครับตีบวกอัดขึ้นไปเรื่อยๆจนบวก10เลยนะเพราะถ้าเกิดเราใช้วิธีการอันเดียวกับผมเนี่ยก็คือการตีบวกตัวละครเลเวลน้อยโทษทีครับการตีบวกตัวละครดาวน้อยขึ้นมาจน6ดาวเนี่ยอย่างที่เห็นนะว่าจะมีตัวธรรมดา6ดาวเนี่ยเหลืออยู่เยอะมาก ให้ใช้วิธีการนี้จะคุ้มกว่านะส่วนใครถ้าไม่ได้มีตัว6ดาวธรรมดาเยอะอย่างนี้เนี่ยหรือไม่ได้ใช้วิธีการนี้ก็แล้วแต่เลยครับจะใช้ตัวพิเศษบวกหรือใช้ตัวสไลด์ไอตัวพวกนี้บวกอันนี้เป็นของแน่นอนอยู่แล้วนะที่ต้องบวกก็แล้วแต่เลยครับส่วนอีกวิธีการหนึ่งซึ่งผมก็ใช้อยู่ก็คือมันจะมีทรัพยากร1ตัวในเกมซึ่งหายากพอสมควรอาจจะไม่ได้ยากมากแต่ก็นิดหน่อยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าโทปาส ไอ้โทปาสเนี่ยมันก็คือก้อนสีเหลืองๆตรงนี้ ซึ่งวิธีการหามันเนี่ยปกติแล้วมักจะได้เป็นส่วนเสริมมากกว่านะทำให้เรามีจำนวนโทปาสค่อนข้างน้อย และในร้านค้าโทปาสเนี่ย สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่บังคับแนะนำให้ซื้อตุนไว้ก่อนเลยมันก็คือหิน awake แต่ผมซื้อไปแล้วนะหรือใครอยากได้ทรัพยากรอื่นเนี่ยถ้าเรามีโทปาสเยอะเราก็คงอยากเหมาถูกต้องไหมวิธีการหาโทปาสอีกวิธีการหนึ่งนะครับซึ่งถ้าคนมีตัวธรรมดา6ดาวเยอะเนี่ยก็จะใช้วิธีนี้กัน นั่นก็คือการ limit break ตัวละคร6ดาวนั่นเองอย่างเช่นอันนี้ผมมีตัว แม่งูเนี่ยเต็มเลยนะสิ่งที่ผมทำก็คือ limit break แม่นางนะนี่ครับกดก็ไปเลยนะ เอาตัวซ้ำๆเนี่ยกดก็ไปเลยและอันนี้ก็คือวิธีการใช้พีน่าสำหรับคนที่พีน่าล้นแล้วก็คือไม่รู้จะเอาพีน่าไปทำอะไรดีตัวละคร ที่เอาไปแลกเป็นตัวอัปเกรด skill ก็เยอะแล้วอย่างเช่นของผมเนี่ยก็เยอะมากๆนะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับ นี่นะครับอย่างที่เห็นนะว่ามีเป็น10 ตัวเลยล้นแล้วนะเอาพีน่าสีเขียวไปแลกเนี่ยก็ใช่ว่าจะได้ใช้งานนะ วิธีการกำจัดพีน่าสีเขียวก็คือให้เอาเป็นตัวแทนของตัวละครธรรมดาแล้วก็ทำการ limit break ขึ้นไปเลยนะ ซึ่งการ limit break เนี่ยมันจะมีลุ้นติดคูณ2ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรครับถ้ามันติดคูณเนี่ยมันจะคืนทรัพยากรให้เราเอง อ่ะก็กดไปเต็มที่10ตัวเลยนะเสียเงิน 1.6 ล้านนะแล้วเรามาดูว่าเราได้โทปาเท่าไหร่กันนะ อย่างที่เห็นนะครับว่าผมมีลดราคาจากพวกค่าความสัมพันธ์หรือก็ที่อัปเกรดไปนิดหน่อยนะอาจจะเหลือประมาณสักการ5แล้วก็นี่ครับมีการคืนพีหน้าให้ผม1ตัวนะแสดงว่าในเนี้ยมีการ limit break แบบคูณ2ติดไปทีนึงนะ เอาละเราไปดูโทปาที่เราได้กันดีกว่านะ นี่ครับผมกดรวมเลยนะนี่ครับจาก2 4 6 8 10 12 14 16 18แล้วก็20นะ นี่ครับเสียเงินไป 1.6 ล้านกับตัวละครธรรมดา10ตัวนะได้โทปาสคืนมา110อันนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าจะทำหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นวิธีการที่เหมือนกับเราเอาเงินกับอะไรมหาศาลเนี่ยไปแลกกับโทปาสนะอันนี้แล้วแต่เลยนะ ถ้าถามว่าตัวละครที่ทำอย่างนี้ไปแล้วคือ limit break ไปแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรดีคำตอบก็คือเหลือวิธีการเดียวในการใช้ตัวละครนั้นแล้วครับ นั่นก็คือขายทิ้งนั่นเอง คือตัวละครที่ไปจนสุดแล้วเนี่ย มันทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะหรือจะเอาเป็นทรัพยากรในการตีบวกตัว Miss Awake อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะค่าเท่าเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะเนี่ยครับธรรมดาก็ขายทิ้งเลยนะสิ่งที่จะได้เพิ่มเนี่ยมันก็คือตัวตะเกียงนะครับอย่างที่เห็นนะจะได้ตัวตะเกียงเนี่ยมาอย่างเยอะมากมหาศาลเลยนะส่วนเงินเนี่ยอันนี้เนี่ยจะได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยได้1350นะอย่างที่เห็นนะครับว่าเงินเนี่ยไม่ต่างกันเลย แต่ตัวตะเกียงเนี่ยต่างกันแบบหลายเท่าเลยนะจาก400กว่าเนี่ยกลายเป็น 4,000 กว่าเลยนะ เกือบ 5,000 เลยทีเดียวนี่ก็เป็นวิธีการกำจัดตัวละครที่เรา limit break แลกโทปาสไปแล้วนะนั่นก็คือขายทิ้งครับเอาตะเกียงนะนี่ก็เป็นการหาตะเกียงอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือการหมุนเวียนทรัพยากรนะครับของตัวธรรมดานะนั่นก็คือเอาตัวเด็กตีบวกตัว4ขึ้น4 5ดาว6ดาวไปแล้วก็ คอยเก็งตัวที่6ดาวซ้ำๆกันไว้แล้วก็ limit break เอาโทปาสนะแต่ก็อย่าลืมเก็บตัว6ดาวไว้ใช้ในการตีบวกตัวละคร Miss Awake ด้วยนะต่อมาเป็นการใช้ทรัพยากรของตัวละครพิเศษนะพวกตัวละครพิเศษเนี่ยถ้าเราได้มาตอนที่ตัวละครหลักเราเนี่ยมันยังเวลไม่50อันนี้ก็ง่ายครับก็คือขึ้นไปแล้วก็ไป limit break มันให้50อะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าตัวละครนั้นเราเต็มแล้วทำยังไงดีวิธีการง่ายก็เหมือนเดิมครับก็คือขายทิ้งนะคุณก็จะได้เงินกับตะเกียงไปค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ตัวละครพิเศษอย่าลืมปลดไอตัวแม่กุญแจออกนะ ก็เนี่ยครับพอปลดแล้วนะคุณก็จะสามารถขายทิ้งได้คุณก็จะได้เงินกับตะเกียงไปค่อนข้างเยอะเลยนะโดยเฉพาะถ้าเป็นตัวที่หลังเป็นพื้นสีทองแล้วเนี่ย จะได้เงินหลักล้านเลยนะอย่างเช่นเดี๋ยวผมขายแม่เฟยาให้ดูนะ อย่างที่เห็นนะครับเงินเป็นล้านตะเกียง 4,000 กว่านะ ก็เป็นการหาเงินอีกทางหนึ่งที่ดีเหมือนกันในการขายตัวละครนะครับซึ่งจะขายตัวละครตอนจังหวะไหนเนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณได้มา4ดาวเลยคุณจะขายเอาเงินกับตะเกียงเลยก็ได้ก็จะได้ทรัพยากรน้อยลงกว่าร่างอื่นๆแค่นั้นเองนะหรือคุณจะพัฒนาใช้ธาตุที่มีอยู่ของคุณพัฒนาตัวละครขึ้นมาจาก4ดาวเป็น5ดาว6ดาวพอ6ดาวแล้วค่อยขายทิ้งที่หลังอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับว่าจะจัดการยังไง แต่อันนี้ก็คือหนึ่งในวิธีการการจัดการตัวพิเศษที่ล้นออกมานะ ส่วนอีกวิธีการหนึ่งนั่นก็คือการเอาไปตีบวกตัวละคร Miss Awake นะให้มันขึ้นบวก10นะอันนี้เป็นวิธีการที่ผมไม่แนะนำนะครับแต่น่าจะมีคนทำบ่อยนะเพราะว่าปกติแล้วการตีบวกตัว Miss ให้บวก10เนี่ยไอสไลด์เจลลี่เนี่ยมันไม่ค่อยพอแล้วก็ ถ้าไม่ได้ฟาร์มทำแบบผมก็คือมีตัวละครธรรมดา6ดาวเยอะๆเนี่ยปกติก็จะใช้ตัวพิเศษบวกนะแต่ถ้าพูดถึงผมไม่แนะนำนะครับแต่จะทำก็ได้นะ ต่อมาวิธีการสุดท้ายนะครับนั่นก็คือวิธีการที่อาจจะมีคนไม่ค่อยปลื้มนะนั่นก็คือการย่อยเอาแค่เศษครับ เนี่ยครับย่อยเอาเศษแค่30เศษซึ่งผมใช้วิธีการนี้นะในการแก้ปัญหาไอช่องตัวละครที่ล้นเนี่ย ก็คือผมจะย่อยทุกตัวเลยครับตัวละครพิเศษนะ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ผมเนี่ยด้วยความที่เป็นผู้เล่นเก่า เลยมีสิทธิ์ที่จะไม่สนไอ้เงินกับตะเกียงที่ตัวพิเศษได้มา ผมมีความรู้สึกว่าเศษตัวละครหายากกว่า ถ้าตีค่าเป็นเงินนะ คือพูดอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เงินล้านหนึ่งกับตะเกียงอีกประมาณสัก 4,000 เนี่ย ถ้าเทียบว่า จะหาเงินล้านหนึ่งเนี่ยใช้ 500 รูบี้เนี่ยเราได้เงิน 10 ล้านเลย แต่ใช้ 500 รูบี้หาเศษตัวละครที่เราต้องการ 30 เศษเนี่ยผมรู้สึกว่ายากกว่า อย่างที่เคยเปิดแพ็กไปในไลน์นะ คือการจะหาเศษตัวละครเจาะจงที่เราต้องการเนี่ย แค่ 500 รูบี้เนี่ยผมว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ แต่เงินล้านหนึ่งเนี่ยเราจ่าย 500 เนี่ย เราได้ 10 ล้านเลย ล้านหนึ่งเนี่ยเหมือนกับ 50 รูบี้เท่านั้นเอง หา 50 รูบี้เนี่ยสำหรับผมถือว่าไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิธีการที่ผมใช้กำจัดตัวละครพิเศษนะครับ นั่นก็คือย่อยเป็นเศษนะ จะทำตามหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่เลยครับ ผมขอกลับมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปก็คือถ้าเป็นตัวละครธรรมดาสำหรับผม ผมจะตีบวกขึ้นไปเรื่อยๆ 4 ดาวขึ้นเป็น 5 ดาว 5 ดาวขึ้นเป็น 6 ดาว เสร็จแล้วจะทำการ limit break ในกรณีที่ตัวละครธรรมดาที่ได้มา มันซ้ำกันเยอะๆ เพื่อเอาโทปาสแต่ก็จะไม่ลืมเก็บตัวละครธรรมดาไว้ตีบวกตัวละครที่มีการ Mid Awake ให้ขึ้นบวก 10 ส่วนตัวละครพิเศษ สิ่งที่ผมทำก็คือไม่ได้มาจะทำการขึ้น 6 ดาวแล้วขายย่อยเอาเศษ อันนี้คือวิธีการของผมนะ แค่แนะนำเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามก็ได้ ส่วนวิธีการอื่นที่ง่ายๆ ก็อย่างเช่นขายเอาเงิน อันนี้ก็เป็นวิธีการ basic มาตรฐานนะครับ การบริหารทรัพยากรไม่มีผิดมีถูกนะครับ แล้วแต่เส้นทางที่ท่านตัดสินใจเลือกนะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจบริหารทรัพยากรตามแต่วิจารณญาณของท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ